เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 27 ตุลาคม 2568 อัปเดตล่าสุดรัฐบาลแจกเงิน 3,000 บาทนะคะ ช่วยเหลือทายาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นข่าวจริงหรือมั่ว เราจะมาเช็คเงื่อนไข ตรวจสอบคุณสมบัติและการเตรียมเอกสารว่าจะได้รับเงิน 3,000 บาทอย่างที่เป็นข่าวหรือไม่นะคะ อัปเดตล่าสุดรัฐบาลแจกเงิน 3,000 บาทเพื่อเป็นการช่วยเหลือทายาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ยืนยันมีโครงการสนับสนุนค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีโดยให้ความช่วยเหลือรายละ 3,000 บาท ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 3,000 บาทจะต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ดังนี้นะคะ 1. ตรวจสอบคุณสมบัติ ผู้เสียชีวิตต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยกเว้นข้าราชการบำนาญไม่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือนะคะ 2. จัดเตรียมเอกสารใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ บัตรประชาชนของผู้ยื่นคำขอ เช่น ญาติหรือผู้จัดการศพนะคะ 3. สถานที่ยื่นคำขอ ต่างจังหวัดยื่นได้ที่พมจ.ที่ว่าการอำเภอเทศบาลหรืออบต.กรุงเทพมหานครยื่นที่สำนักงานเขตนะคะ 4. กำหนดเวลายื่นคำขอภายใน 6 เดือนนับจากวันที่ออกใบมรณบัตร 5. การพิจารณาและการจ่ายเงินนะคะ เมื่อเอกสารถูกต้องและผ่านการอนุมัติ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 3,000 บาท เพื่อใช้ในการจัดการศพตามประเพณี ซึ่งล่าสุดก็มีการตรวจสอบข่าวนี้จากสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยอ้างอิงจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ซึ่งนั่นก็คือรัฐบาลมอบสิทธิ์ค่าทำศพ 3,000 บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ อัปเดตวันนี้นะคะ 27 ตุลาคม 2568